สวัสดีครับวันนี้มีรถกระบะมือสองมา นำเสนออีกคันนะครับ เป็น อิซุซุ ดราก้อนอาย นะครับ ปีเก้าเก้าครับ Space Cab สองพันแปด ดีเซลนะครับ SLX พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าครับ สีรอบนอกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรถได้บางเดิมครับมีริ้วรอยบ้างนะครับรถคนแก่ใช้ เดี๋ยวให้ชมสีรอบคันก่อนครับ รอบคันก็ รถเดิมๆนะครับ แม็กเดิมติดรถ แคลรี่บอย สีมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุ แต่รถได้บางๆนะ แก้มเดิมฝากระโปรงเดิม ประตูเนี่ยพวกนี้เดิม บาง ฝาท้าย เดิมบางๆ มีริ้วรอยริ้วรอยนะตรงนี้ บางบางหลังคา หลังคามันจะมี ซีดตามพวกนี้นะ เล็กน้อยนะรถจอด ใต้เครื่องแห้งๆ แห้งไม่มีรั่วซึมไม่มีหยด คัสซีไม่มีผุ อ่าแห้งๆนะ ชายน้ำข้างล่างสวยนะครับไม่มีเบียดนะ ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายก็ชายน้ำสวยนะครับ คัดทรงคัดสีสวย แม็กเดิมคู่ตัว ยางอะไรมีนะครับ อ่า ท้ายเดิมๆ หลอนกระบะยังสวยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นผ้ายางที่ปูปิดนะครับแล้วน้ำมันขัง หลอนกระบะสวยนะครับ เป็นคราบกาว หลังคาแคลรี่บอยแจ้งลงเล่มนะครับ เดี๋ยวมาชมภายใน ภายในฝั่งซ้าย ชายชายประตูนะครับสวยนะ เดิมๆนะครับ ประตู ประตูสะอาดนะแผงประตูสวย กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ อ่า เบาะ เบาะกำมะหยี่นะครับสภาพดีสวยนะครับ คอนโซล สวยไม่มีแตกหักนะครับ ติดจอไว้ให้ อ่าแคป แคปหลังก็สะอาดนะครับกว้างนั่งสบาย จะมาชมฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาประตู แผงสวย ชายน้ำ ชายน้ำสวยนะครับสติ๊กเกอร์ป้ายคำเตือนอยู่ครบ เบาะสวยพวงมาลัยสภาพดี นวมแน่นนะครับ กระจกหลังเปิดทะลุได้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องนะจะติดเครื่องให้ดู ไมล์สามแสนเก้านะครับ ไมล์เดิม สตาร์ททีเดียวติดจึ้งนะครับเพลงดัง เพราะๆเลย แก้มเดิม คานเดิมเพจเดิม ฝากระโปรงเดิม เครื่องแห้งๆครับ ไม่มีหยดเยิ้ม ไม่ไอไม่พ่นนะ อ่า ดูน้ำ อ่า น้ำปกติ ฝาโปร่งเดิมนะครับ ภาษี ภาษียังไม่ติดนะครับปีหกเก้านะครับ ต่อไปแล้วปีหกเก้า แอร์เย็นช่ำนะครับ อีซูซุดราก้อนนะครับ เครื่อง สองพันแปด SLX นะครับ ปี เก้าเก้า นะครับ คันนี้เปิดขายอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ มีค่าส่งคิดตามระยะทางครับวิดีโอคอล มาดูรถได้ครับมาเราค่อยมาจำมา เราขับไปส่งให้ทุกจังหวัดนะครับ มาดูดูรถได้ครับร้านบ้านเรากำแพงแสนนะครับเบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์แปดศูนย์นะครับ สองสามห้าเจ็ดแปดแปดเก้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ